เราเอาเนื้อขนุนมาทุบกันอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเพื่อทำหน้าขนมนะครับ นี่นะครับเป็นกลมนะครับกลมใหญ่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทรงกลมเล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เราอบกันเสร็จแล้วนะครับพี่ๆครับนี่ ดูเตรียมนะครับ เพื่อนำไปแพ็คต่อนะครับเป็นส่วนผสมนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นส่วนผสมให้ดูนะครับแต่ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับที่อบเสร็จแล้วนะครับเป็นหน้าขนุนนะครับทุกท่านนี่นะทุกคนนะครับเราจะเป็นการนะครับ ซีลปิดปากถุงนะทุกคนอันนี้นะครับที่จะเป็นตัวแตกและดำนะทุกคนนะครับเราจะคัดทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงเล็กนะครับทุกคนนะครับ1แพ็คก็จะมี4ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลมใหญ่นะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นหน้า ทุเรียนนะครับทุกคนนี่ผมก็เตรียมที่จะนำส่งลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับเป็นแครกเกอร์ทรงกลมเล็กนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมานะครับพามาดูนะครับวิธีการทำนะทุกคนแครกเกอร์หน้าทุเรียนและหน้าขนุนนะทุกคนว่าเขามีวิธีการนะครับและขั้นตอนในการทำยังไงบ้างนะครับสำหรับ แครกเกอร์หน้าทุเรียนนะครับแล้วก็แครกเกอร์ขนุนนะครับทุกคนเป็นสินค้าของจังหวัดระยองนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทำกันเองนะทุกคนนะครับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับศึกษากระบวนการแล้วก็ขั้นตอนสูตรนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเนื้อ ของทุเรียนนะครับเป็นทุเรียนชิ้นเกรดดีนะครับทุกท่าน นี่ครับชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับของชิ้นทุเรียนทอดกรอบเกรดดีชิ้นนี้ไม่เหมาะกับการทานเล่นนะทุกคนนะครับเพราะมีความเค็มนะครับ ครับมันเป็นเกรดก้นกระทะนะทุกคน ไปดูขั้นตอนถัดไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อขนุนนะทุกคนนะครับเป็นหน้าขนุนนะครับที่เราใช้ทำนะทุกคน นี่ครับหน้าขนุนของเราจะประมาณนี้นะทุกคนนะครับ เป็นชิ้นเศษของขนุนนะครับชิ้นจะใหญ่กว่าทุเรียนเห็นไหมครับ นี่ครับผม อันนี้นะครับเราเอาเนื้อขนุนมาทุบกันอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเพื่อทำหน้าขนมนะครับพี่ๆได้เนื้อมาชิ้นใหญ่ๆนะครับถ้าทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยมันก็จะแบบค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าขนมเราค่อนข้างเล็กนะครับ เราจะทุบกันให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับที่เราใช้นะทุกคนนะครับก็จะเป็นหน้ากลมเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับพี่ๆแล้วก็จะเป็นกลมใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรของเขาเลยนะทุกคนนะครับทำเพื่อให้ความรู้เฉยๆนะทุกคนนะครับ นี่นะครับถ้าตรงสี่เหลี่ยมหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับทุกท่าน ยี่ห้อนี้นะครับที่เราใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าขนุนนะทุกคนนะครับที่ผม เตรียมไว้จะแพ็คนะครับเป็นชิ้นเล็กนะครับทุกท่าน นี่ครับที่เราส่วนผสมกันนะครับ นี่นะครับเป็นกลมนะครับกลมใหญ่นะทุกคน ใส่หน้าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้เป็นหน้าทุเรียนนะทุกคนนะครับเป็นทรงกลมใหญ่นะครับ นี่ครับทำใหม่ๆเลยนะครับพี่ๆครับ รับประกันความกรอบความใหม่เลยนะครับตัวนี้นะฮะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงกลมเล็กนะครับพี่ๆ นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกท่าน ได้เลยนะครับนี่ฮะทำใหม่เลยนะทุกคนนะครับอบใหม่ๆจากหน้าเตาเลยนะครับ เป็นทรงกลมเล็กนะครับผม นี่นะครับขนมที่เราจะเอาออกมาจากเตาแล้วทุกคนนะครับอบประมาณกี่นาทีครับอันนี้
ชั่วโมง
1 ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิไฟเท่าไหร่ครับ
200
200 องศาเซลเซียสนะครับ นี่ครับพี่ๆครับนี่ครับที่เราอบกันนะครับโอเคครับ ออกเลยนะ นี่นะครับนี่เราอบกันเสร็จแล้วนะครับพี่ๆครับนี่ ดูเนื้อครับกิ๊บๆเลยนะครับร้อนๆจากหน้าเตาเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับ เตรียมนะครับ เพื่อนำไปแพ็คต่อนะครับดูความเนียนนะครับ ของเนื้อนะครับอันนี้จะเป็นกลมใหญ่นะพี่ๆ กลมใหญ่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่กลมเล็กนะทุกคนนะครับอบกันต่อไปนะทุกคนนะครับใช้เวลาอบค่อนข้างนานหน่อยนะครับสำหรับกลมเล็กนะครับพี่ๆครับนี่เนื้อนะครับ ดูครับสวยๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นส่วนผสมให้ดูนะครับแต่ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะครับเพราะเป็นสูตรลับของทางร้านนะทุกคน ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับแต่เราจะไม่ได้บอกอัตราส่วนผสมนะครับเพราะเป็นสูตรลับนะครับท่านผู้ชมต้องไปคิดค้นเอาเองนะครับหรือดูช่องอื่นได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำนะครับหน้าตานะครับของน้ำส่วนผสมของเรานะครับ ตัวนี้นะครับที่อบเสร็จแล้วนะครับเป็นหน้าขนุนนะครับทุกท่าน นี่ครับเนื้องามๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เนื้อกิ๊บๆสวยๆเลยนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่เราเตรียมจะแพ็คนะครับ กรอกใส่ถุงไว้ที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะนำไปซีลปิดปากถุงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ก่อนที่จะไปซีลปิดปากถุงกันนะครับผม อันนี้นะทุกคนนะครับเราจะเป็นการนะครับ ซีลปิดปากถุงนะทุกคนนะฮะเพื่อไม่ให้อากาศเข้าและลมเข้านะทุกคน เพื่อเป็นการเก็บรักษานะครับ นี่ครับหน้าตาที่เราปิดปากถุงนะครับเราซีลไปก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เรานะครับที่ซีลกันเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆครับ นี่ครับพร้อมที่จะนำจำหน่ายกันนะครับ แครกเกอร์นะทุกคนนะครับ เนื้อสวยๆเนียนๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับที่จะเป็นตัวแตกและดำนะทุกคนนะครับเราจะคัดทิ้งนะครับ ถ้าอันไหนมันไม่ดีนะทุกคนนะครับหรือมันไม่ตรงตามมาตรฐานนะครับ เราก็จะคัดแยกทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นแตกนะครับหรือว่าชิ้นค่อนข้างดำนะครับก็ต้องคัดออกนะทุกคนนะครับเพื่อรักษาคุณภาพไว้นะครับสำหรับแครกเกอร์หน้าทุเรียนและหน้าขนุนนะทุกคนนะครับเราจะแยกออกทั้งสองหน้าเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับมันจะมีชิ้นดำบ้างชิ้นแตกบ้างนะครับปะปนกันไปนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับที่เราซีลปิดปากถุงไว้แล้วนะครับ นี่ครับงามๆคลิปๆเลยนะครับพี่ๆ อันนี้นะครับที่เราก็แพ็คกันไว้แล้วนะครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นทรงกลมใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆนะครับจะมี3ทรงนะทุกคนนะครับอันนี้กลมเล็กนะครับนี่นะฮะ กลมเล็กหน้าตาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ซีลถุงซีลอะไรให้อย่างดีนะครับ แล้วก็จะเป็นทรง สี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆนี่ครับนี่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับเราจะคัดแยก ขนาดและใส่ถุงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆรับประกันเลยนะครับผมความสดและความใหม่นะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นทรงเล็กนะครับทุกคนนะครับ1แพ็คก็จะมี4 ชิ้นนะครับ
อันนั้นน่ะทุเรียนนั่นน่ะ
หนักประมาณ4กรัมนะครับคุณพี่เขาแจ้งว่าเป็นเนื้อทุเรียนนะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะทุเรียนล้วนนะอันนี้ทุเรียนล้วน
ทุเรียนล้วนนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ อันนี้ก็จะเป็นกลมใหญ่นะครับทุกท่าน เป็นกลมใหญ่นะครับเห็นไหมครับเห็นเนื้อไหมครับ
ทุเรียนล้วน
เนื้อกลมใหญ่นะครับ
ทุเรียนล้วนนะคะ
ทุเรียนล้วนเลยนะครับมีกันหลาย ไซส์นะทุกคนชิ้นนี้ก็หนักประมาณ 10-15 กรัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นหน้า ทุเรียนนะครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นเชิงให้ความรู้นะทุกคนนะครับแล้วก็รีวิวอาหารของจังหวัดระยองไว้ด้วยนะทุกคนนะครับเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ ชิ้นนี้ก็หนักประมาณ15 กรัมถึง20 กรัมเช่นกันนะครับ ซีลกันให้อย่างดีนะครับพี่ๆครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าขนุนนะครับพี่ๆครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นหน้าขนุนเลยนะครับ เนื้อจะสวยกว่าทุเรียนนะครับสีจะสวยฝ่านะครับเพราะเป็นเศษขนุนนะครับไม่ใช่ก้นกระทะนะทุกคนนะครับ ไม่ใช่ก้นกระทะนะครับสีมันจะงามๆประมาณนี้เลยนะครับ เราได้มากันแล้วนะทุกคนเราก็จะเสียบหน้าแบบนี้เลยนะครับ เสียบหน้าเพื่อเรียงนะครับเพื่อความเพิ่มความสวยงามนะครับทุกท่าน นี่ครับ เสียบหน้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนื้อของแครกเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นนี่หน้าอะไรครับหน้าขนุนใช่ไหม
ค่ะ
หน้าขนุนนะครับ นี่นะครับจะเป็นทรงกลมใหญ่นะครับหน้าทุเรียนล้วนนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ ทรงกลมใหญ่นะครับหน้าทุเรียนล้วนเลยนะครับ
ที่นี่ก็เรียนหนัก
นี่ครับสีจะค่อนข้างเข้มหน่อยนะครับเพราะว่าใช้เนื้อทุเรียนทอดกรอบเกรดดีนะครับ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับหน้าทุเรียนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีกันสองหน้านะทุกคนนะครับหน้าทุเรียนและหน้าขนุนนะครับ นี้นะครับที่เรานะครับทุกคนเราแพ็คเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ถุงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นถุงละกิโลแล้วนะ
7
ถุงละ7 โลนะครับ อันนี้กลมใหญ่ประมาณ6
ผักขมยาย6 โล
กิโลกรัมนะครับ
ผักที่ก็5 โลเนาะ
แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ5 กิโลกรัมนะครับ นี่เราจะแพ็คกันแบบนี้นะพี่ๆแพ็คเตรียม ส่งให้ลูกค้านะครับเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะฮะ อันนี้เป็นถุง3 โลนะครับเตรียมบรรจุใส่ถุงนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับอยากได้ขนาดไหนก็แจ้งกันมาได้นะครับเป็นแครกเกอร์หน้านี้หน้าอะไรครับเนี่ย
นาขนุน
หน้าขนุนนะครับหน้าขนุนสีจะเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่ครับผม นี่ผมก็เตรียมที่จะนำส่งลูกค้าแล้วนะครับ นี่ครับเป็นแครกเกอร์ทรงกลมเล็กนะครับ นี่ครับเตรียมนำส่งแล้วนะฮะ ส่งตรงจากโรงอบเลยนะพี่ๆนะเป็นของใหม่ๆเลยนะครับหน้าตาจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ครับเราเตรียมขึ้นนะครับค่อนข้างเยอะนะครับออเดอร์นะฮะ ทุกคนนะครับเบื้องต้นผมที่ทำให้ดูก็อยู่ประมาณนั้นนะทุกคนนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับของจังหวัดระยองนะทุกคนนะครับเราก็จะทำสดใหม่กันทุกวันนะทุกคนไม่มีของเก่าหรือของค้างสต็อกนะทุกคนท่านใดสนใจนะทุกคนอยากสั่งทุเรียนนะครับแครกเกอร์หน้าทุเรียนแครกเกอร์หน้าขนุนนะทุกคนกดเข้าไปนะทุกคนในเนื้อหาของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะทุกคนนะครับรับประกันนะครับเป็นของที่สดใหม่และสะอาดอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆ ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะทุกคนนะครับ CM TRAVEL นะครับต่อไปเราจะมีคอนเทนต์อะไรนะทุกคนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็จบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับผม